สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนดลมีชัยครับ วันนี้จะมาออกกำลังกาย
อ่าท่าที่หนึ่งลูก แตะมือตรงนี้ เออโอเค สองสามสี่ ห้านับเลยหก เจ็ด แปดเก้าสิบอ่าหมุนหัวเข่า ต้องลงหัวเข่ากันลูกย่อลงย่อลงหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบหมุนอีกข้างนึง อ่าอ่าอ่าเอาเอาแขนเลยก็ได้เอาแขนกางแขนออก อ่านี้อ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะหมุนถอยหลังอีกหมุนถอยหลังหมุนไปอีกข้างหนึ่ง เอออ่า หนึ่งสอง <laughs> ถูกแล้วลูกถูกแล้วถูกแล้ว อ่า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 ต่อไป อ่าแล้วกระโดดตบ อ่าหนึ่งกระโดด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเก่งอ่าสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับครับ